อ่ะสำหรับอันนี้เดี๋ยวจะเป็นเอ่อหน่วยหน่วยแบบแบบไทยเรา
โอ้โห
โอเคไหมเมื่อกี้ที่เพื่อนถามว่าหน่วยฝรั่งกับหน่วยไทยมันต่างกันยังไง โอเคปะอ่ะหน่วยฝรั่งอธิบายไปแล้ว มีพวกมิลลิเมตรเซนติเมตร เมตร กิโลเมตร ถูกไหม
ใช่
ใช้การวัดได้แน่นอน แต่หน่วยไทยมีอะไรบ้าง หน่วยไทยยกตัวอย่างอย่างเช่นศอก
อะไรนิ้วคืบศอก
คือ
ศอก
วา
วาเนื้อออกไหม
เส้น
อ่า แล้วหน่วยพวกนี้มันเป็นไงอะครูหน่วยพวกเนี้ยใช้เมื่อโอ้โหยุคแบบ อาจจะ
เป็นโบราณโบราณ
อาจจะหลายปีก่อน
โอ้โห
อยุธยา
หลายปีก่อนอ่าอาจจะสมัยตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยสมัยอะไรอย่างงี้
โอ้โหสมัยอยุธยา
อ่าทีนี้ครูต้นมีเรื่องเล่าให้ฟังเรื่องเล่าก็คือ
มีเรื่องเล่าด้วย
เรื่องเล่าเรื่องนี้ อ่า ใครรู้จักพี่มากพระโขนงบ้าง
ผมเคยดู
อ่า
ที่ ที่เขามือยาวๆอ่ะ
อ่า อะไรแบบนั้น
ผี
อันนั้นพี่นาค
เออ
ผี
อ่าแม่นาคพระโขนงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แม่นาค
อยากนั่ง
อ่ะ
ไอแดง
ยาว
ทีนี้ทีนี้
พระโขนง
ทีนี้เขามีอยู่วันหนึ่งเขามีอยู่วันหนึ่งอ่ะครูต้นเล่าให้ฟัง
เขาเขาไปกินคุกก๋วยเตี๋ยวที่วัด
เออเขามีอยู่วันหนึ่งก็คือ
เอ่อ
มีคนจากทางการมาหานางนาคมาหาอีนาคเนี่ยมาหาอีนาคเนี่ย
อ่ะ เพื่อที่จะ
เขาบอกว่าเนี่ย อีนาคเอ้ยไอ้ที่นาของเองเนี่ย มันมีความยาวเท่าไหร่เนี่ย
อ๋อเขาก็ตอบไป
อีนาคก็แบบเออ
อะไรอยู่
ฉันก็ไม่เคยรู้เลยนะ เพราะฉันก็ไม่เคยวัด
อ้าว
เอางี้แล้วกัน
อ้าว
เนี่ยพี่มากอยู่ เดี๋ยวฉันเรียกพี่มากไปวัดหน่อย
ฮะ
ก็เรียกพี่มากมา พี่มากก็คือผัวอีนาคถูกไหม
ใช่
เนื้อออกไหมเนื้อออกไหมเคยเคยดูเรื่องพี่มากพระโขนงอ่ะเนื้อออกไหม
เคยเคยเคย
เขาเลยเรียก
ตลก
พี่มากพี่มาก
พี่หมอขวา
เนี่ยเขาอยากทราบเขาอยากรู้ว่าไอ้เจ้าที่นาของเราเนี่ยมันยาวเท่าไหร่ พี่มากไปวัดให้หน่อยสิจ๊ะ
โอ้โห
พี่มากก็บอกอ้าวได้จ้ะ
ฮะ
เดี๋ยวพี่มากไปวัดแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งด้วย
ไปวัดก็คือไปวัดความยาวของไอ้ที่ดิน
อ๋อ
ที่นาของเขาเนกอะไหม
ฮะ
พอพี่วัดพี่มากไปปุ๊บพี่มากทำไงพี่มากก็วิ่งไปเลยตุ๊บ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 
อ้าว
วิ่งไปที่แปลงนา พอวิ่งไปแปลงนาปุ๊บอุปกรณ์การวัดในสมัยก่อนสมัยโอ้โหตั้งแต่หลายร้อยปีที่แล้วมันไม่มีอุปกรณ์การวัดถูกไหมพี่มากทำไงพี่มากก็ยืนตั้งแต่ต้นที่ดินที่นาเลยปั๊บแล้วก็ยกยกมืออย่างงี้
อยุธยา
พอยกมือแบบนี้ปั๊บนี่ แล้วก็ยกมือวัดไปเรื่อยๆนึกออกไหม
อ๋อนึกออก
เดินแล้วก็ยกมือวัดไปเรื่อยๆนึกออกไหมอย่างเงี้ยคือหนึ่งวา แต่เป็นหนึ่งวาของแขนพี่มากนึกออกไหมพี่มากเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ไม่ใช่แขนเราด้วย
เป็นเป็นเป็นพ่อมากแล้วก็ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยนึกออกไหมก็ยกแบบนี้
อ๋อ
อย่างเงี้ยคือหนึ่งวา สมมุติว่าวัดไปแล้วที่นาทั้งแปลงยาว
ที่
เฮ้ย
สมมุติทำได้สิบรอบ
ทีโพส
ก็คือสิบวานึกออกไหม
ที่
อ๋อนึกออกนึกออก
ก็คือจะสามารถบอกกับคนทางการได้ว่าอ๋อที่นาของข้าเนี่ยนะ มันยาวสิบวา เก็ตป่ะ เข้าใจปะ
ครับ
อ่า ทีนี้พอพี่มากวัดเสร็จพี่มากก็วิ่งกลับมาพอวิ่งกลับมาเสร็จปุ๊บอ๋ออีนาคเอ้ยที่นาของเราเนี่ยมันยาวสิบวานะ เออ ไอ้เจ้าอีน่าบอก โอเคพี่ แต่ว่าตอนเนี้ยคนทางการเขากลับไปแล้ว เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เขามาใหม่
เอา
เดี๋ยวฉันค่อยบอก พี่มากก็บอกอ๋อโอเคโอเคโอเค อ่า หลายวันผ่านไป
เอามาเลย
คนทางการมาใหม่ เอ้าอีน่าเนี่ย ที่วันนั้นฉันรีบไปเพราะฉันมีงานเนี่ย วันนั้นน่ะไอ้เจ้าพี่มากอ่ะ มันไปวัดอ่ะ มันได้ระยะที่นาเนี่ย ยาวเท่าไหร่เหรอ
ก็สิบวา
ไอ้เจ้าอีน่าก็ เออ วันนั้นพี่มากเขาบอกแล้วนะ แต่ฉันลืมอ่ะ
เอา
แล้ววันนั้นพี่มากก็ดันไม่อยู่อีก
ก็สิบ
ก็เลยบอกไม่ได้ เพราะว่าลืมเนกอะไหม
อ่ะ
เออเพราะเราจำได้แต่ว่า แต่ว่าอีนาควันนั้นลืมไง
เอา
ลืมเพราะว่ามันหลายวันแล้วทำไงดี วันนั้นพี่มากไม่อยู่ พี่มากออกไปหา เก็บของขายอะไรไม่รู้นะ
ถ้าแม่นาคไปวัดเองดิ
ยังลบจ้ายังลบ
เลยทำไง
วา
ไปเรียก ไปเรียกไอ้แดง
อีแดง
อ๋อ
ไอ้แดงคือลูกของ
อ๋อ
ของอีนาคกับของพ่อมากเนกอะไหม
ครู หนู
เออ
หนูเคยดูหนังไอแดงด้วยอ่ะ
ไอ้แดงตัวเท่าเราเลย ตัวแบบเล็ก ๆ เลยเนกอะไหมตัวเท่าพวกเราประมาณเนี้ย
ไอแดงที่มัน ตัวมา
อ่ะ ก็เลยบอกเอ้า ไอ้แดงเอ้ย ไอ้แดงไปวัดที่นาให้แม่
เอามาได้หน่อย
หมอหมอผีต่อย
หน่อย วัดที่ว่าที่นาของเราเนี่ยมันยาวเท่าไหร่เนกอะไหม
ครูครับว่า
อ่า
ใช้ศอก
วาก็ตัววาก็ตัวไม่ได้เท่านาคนะ
เนี่ยนะ
ใช่ไง ใช่ไงนั่นแหละคือ concept เลย
ก็ใช้ศอกนะ
ไอ้เจ้าแดงเขาบอกได้แม่ เดี๋ยวผมไปวัดให้ และเจ้าแดงตัวเท่าพวกเราอ่ะ ถามว่าเจ้าแดงยกมือสุดอ่ะ จะเท่ากับพ่อมากไหม
ไม่
ไม่ไม่ไม่
เนื้อออกปะเนี่ยเราลองนี่เออเนี่ยเห็นปะแขนพวกเรากับแขนครูเห็นไหมเท่ากันไหม
โบท ต้องพวกเราสองคนถึงจะเท่าอ่ะ
ไม่เท่า เออ อีแดงก็โอ้ตั้งใจวัดใหญ่เลย ยกมือก็ได้แค่เนี้ยเนื้อออกปะยกมือ เอิ้นเอิ้นเอิ้นไปเรื่อยๆที่นาทั้งหมด เมื่อกี้พ่อมากวัดได้กี่กี่ครั้งนะ
สิบวา
สิบว่า
สิบครั้งคือได้สิบบาทถูกป่ะแต่ไอ้เจ้าแดงวัดไปอย่างเงี้ย ไอ้เจ้าแดงรีบวิ่งกลับมา แม่ผมวัดได้สิบหกวา
ฮะ
คือต้องทำอย่างเงี้ยสิบหกรอบเนื้อออกป่ะ
โอ้โห
อ่า
มันก็ไม่เท่ากันนะสิ
หนึ่ง สอง
ใช่ ก็บอกคนทางการว่าอ๋อเนี่ยนะได้ที่นาเนี่ยยาวสิบหกวา แต่ก็สรุปเรื่องนี้คืออะไร การวัดแบบเนี้ยมันได้มาตรฐานไหม
ไม่
บอ
ไม่ได้มาตรฐานครับ
บอครูถ้าถ้าไม่นับกับวัดน่าจะได้แค่หนึ่งวา
เออใช่ ถ้าแม่ถ้าแม่หน้าไปวัดปุ๊บยืนอยู่ตรงกลางก็วัดเอาแขนเลยวืดวืดได้หนึ่งวาเนกอะวะเพราะฉะนั้นถ้าใช้การวัดแบบนั้นเนี่ยโอ้มันไม่มาตรฐานเข้าใจป่ะอ่า
ใช่
จึงต้องมีหน่วยมาตรฐานเขาเรียกว่าระบบเมตริก
อ๋อ
อ่าซึ่งในภายหลังเขาก็มีการกำหนดให้เป็นมาตรฐานและคือ 1 วาเท่ากับกี่เมตรใครรู้บ้าง
หนึ่งวาเท่ากับ
ผมไม่มีแขก หลายเมตร
หนึ่งวาเท่ากับ
หลายเมตร ไม่มี
ไม่รู้
หนึ่งวาเท่ากับ 2 เมตรครับอ่าตอนหลังมีการระบุแล้วว่า
อ๋อ
1 วาเท่ากับ 2 เมตร นั่นจึงเป็นที่มาว่าเฮ้ยทำไมหน่วยแบบไทย
หนึ่งวาเท่ากับสี่ศอก
มันถึงไม่เป็นมาตรฐาน เลยต้องมีการกำหนดระบบเมตริกให้เป็นมาตรฐานเข้าใจไหม
อ่ะ
อ่า ประมาณนี้ อ่ะโอเค อันนี้คือที่มานั่นเองนะครับ เอ้าบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย